มาม่าโจ๊กครับ น้ำผลไม้โอเล่ซีมิกซ์
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการหนูน้อยกุ้ยจู้อีกครั้งนะคะกับช่วงนี้ค่ะกุ้ยจู้โพค่ะ
ครับ มาแล้วมาแล้วคุณจูโผ
มาแล้วเด็กๆจากทุกโรงเรียนเลยนะ
ครับผม
ต่างคนต่างความคิดแล้วเวลาเขาตอบมาเนี่ยด้วยความไร้เดียงสาและผ้าขาวเนี่ยมันตอบแล้วมันน่ารัก
สนุกสนานนะช่วงนี้ครับเราได้ไอเดียแปลกๆจากเด็กๆเยอะแยะมากมายเลย
อย่างที่บอกนะคะน้องๆนะคะใครที่เราไปสอบถามเนี่ยแล้วพูดจาฉายแววเนี่ยเอามาออกในรายการของเราเลย
ดังระเบิดระเบ้อเด็กตอนนี้เด็กในสังกัดเรานี่โอ้โหดังทุกคนเลย
โอ้โหค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะไปพบกับช่วงนี้เลยค่ะกุ้ยจู้โพค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมโจ๊กครับพาหน่วยงานกุ้ยจู้โพมาสำรวจโพลกันถึงจังหวัดนครปฐมกันเลยครับ และวันนี้เราจะมาสำรวจโพลกับคำถามที่ว่า คิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
หนูเบื่อเบื่อบทที่ ที่นางเอกกับพระ ที่นางเอกกับพระเอกมามาจูบกันน่ะหนูเบื่อจูบกันน่ะหนูเบื่อจูบกันน่ะหนูเบื่อ เบื่อมากๆเลย
ต่อไปเนี่ยถ้าจะทำละครน้ำเน่าก็ยังมีบทจูบนะครับน้องเขาเบื่อครับ คิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
มาดึกเกิน
ก็มาดึกเกินไปครับต่อไปก็น่าจะให้มาตอนสี่โมงเย็นหลังน้องเขาเลิกเรียนนะครับเพราะว่าน้องเขาก็อยากดูบ้างนะครับ คิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
บ่ถิ่มขยะในน้ำ
น้องครับเรากำลังพูดถึงละครน้ำเน่านะครับไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้น้ำเสียนะครับน้องคิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
ตัวอะไรนี่ก็ร้ายเหลือเกิน
ทำให้เด็กเอาไปทำตามครับ
มัน มัน
น้องเขาอาจจะอินกับบทละครละครับคุณผู้ชมตัวร้ายนี่ก็ร้ายเหลือเกิน คิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
ช่วงนี้แม่หนูติดมากเลยค่ะ
น้องเขาแค่อยากบอกคุณแม่ว่าอย่าติดละครมากนะครับเดี๋ยวตื่นไปส่งหนูไปโรงเรียนไม่ทันนะครับคิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
สนุกเพราะว่ามีเรื่องเล่าค่ะ ไม่ชอบ มันอิจฉากัน ผมไม่ดูหรอกครับผมดูการ์ตูน
คิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
ต้องให้ป๊าป๊ามาดูแลค่ะ
ถูกของน้องเขาละครับถ้าน้ำเน่าก็ต้องมีการดูแลอย่างจริงจังครับให้การประปามาดูแลเลยดีกว่าครับ คิดอย่างไรกับละครน้ำเน่า
ก็ใช้เครื่องกรองน้ำครับ
คุณผู้ชมครับผมว่าไปกันใหญ่แล้วล่ะครับละครน้ำเน่าต้องใช้เครื่องกรองน้ำโอ้โหไปดูคนต่อไปเลยดีกว่าครับ
มันแรงเกินไปครับไม่เหมาะกับเด็กครับ คิดว่าอยากให้มันไม่มีในโลกนี้ครับ น้ำร้อน ปลาเย็น น้ำ น้ำเย็นปลาตายน้ำเน่าปลาสบาย
คุณผู้ชมครับน้องเขาไม่ได้พูดถึงละครอะไรหรอกครับน้องเขาแค่อยากจะโชว์สุภาษิตที่ร่ำเรียนมาเท่านั้นเองแหละครับและนี่คือผลสำรวจโพลของสัปดาห์นี้ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ควรบำบัดน้ำครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดึกเกินไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนุกดีและอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องๆเขาบอกว่าไม่ชอบครับ และความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ไปชมกุ้ยจู้ตูนกันต่อเลยครับ
มาแล้วครับกับการ์ตูนแมลงจอมป่วนที่หนูๆรอคอยครับติดตามชมกันให้ดีๆแล้วช่วงท้ายรายการอย่าลืมมาตอบคำถามเพื่อชิงหมวกเต่าทองสุดเก๋กันด้วยและในวันนี้เสนอตอนดับฝัน จบไปแล้วครับกับการ์ตูนแมลงจอมป่วน น้องๆสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook หนูน้อยกุ้ยจูได้ทุกตอนเลยนะครับ
โอ้โหการ์ตูนของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะเสียดายเวลาของเราน้อยไปนิดนึง
หมดอีกแล้วเหรอ
หมดเวลาไปแล้วนะคะ นั่งหัวเราะไม่ทันไรนะคะ ความน่ารักของน้องๆ ต้องติดตามชมในสัปดาห์หน้าแล้ว
นี่ไงติดตามให้ดีนะครับ อย่าพลาดเลยนะจ๊ะ
อ่าติดตามชมพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะ กับหนูน้อยกุ้ยจูวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และก็ถึงเวลากับคำถามประจำสัปดาห์เพื่อลุ้นรับหมวกเต่าทองสุดน่ารักสัปดาห์นี้ถามว่าตัวอะไรปลุกเต่าทองและจักจั่น หนึ่ง นกแองกี้เบิร์ด สอง ตั๊กแตน ส่งคำตอบไปได้ทาง Facebook หนูน้อยกุ้ยจู้เลยนะครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับหมวกเต่าทองสุดน่ารักไปใส่อวดเพื่อนๆก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
กีฬาข้อใดมีอยู่จริง
วิ่งมาราธอน สองหมื่นหกพัน ไมล์หนึ่งไมล์นะครับเท่ากับ
เท่ากับ
นี่ สองหมื่นหกพัน ไมล์เนี่ยก็คือต่อกัน ไปเรื่อยๆ อันนี้สองไมล์
หนูน้อยกุ้ยจู้ทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นช่องห้าห้ามพลาดนะครับ